ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 22 ทุกๆคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อ Kittithat เพ็งวิพาสนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าโบ๊ทนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยลักษณะนิสัยส่วนตัวของหนูนะคะ เป็นคนที่ร่าเริงค่ะ เป็นคนที่ friendly แล้วก็คิดว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็สำหรับคำถามข้อที่1นะคะ หนูรู้สึกว่าเป็นคำถามที่คิดว่าเด็กๆในหลายๆครอบครัวจะต้องพบเจออย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหนูได้เป็นครูนะคะ สิ่งแรกที่หนูจะทำเลยคือให้พื้นที่เด็กค่ะ ให้พื้นที่เด็กให้เขาได้อธิบาย ให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่เขาอึดอั้นตันใจมานานแสนนาน ซึ่งไม่สามารถพูดได้แม้กระทั่งกับคนในครอบครัวของเขา โดยที่หนูจะไม่ไปตัดสินหรือไปกดดันเขา ให้เขาได้รู้สึกว่าหนูเป็น safe zone ที่ดีของเขาค่ะ และหนูจะพูดกับเขาค่ะว่า หนูอยากทำอะไรหนูทำเลยลูก หนูทำไปเลย สิ่งไหนที่หนูชอบ สิ่งไหนที่หนูคิดว่าหนูทำออกมาได้ดี หนูทำไปเลยค่ะ หนูไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใครที่ทำให้หนูรู้สึกบั่นทอนจิตใจ รู้สึก fail หรือรู้สึกแย่ หนูทำไปเลยค่ะ ไม่ว่าหนูจะได้คะแนนเท่าไหร่ ติดมหาลัยอะไร หนูก็ยังเป็นศิษย์ของครูเสมอ และครูเนี่ยจะรอดูความสำเร็จของหนูนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะว่าเด็กๆแต่ละคนก็มีจุดเด่น มีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในฐานะที่หนูเป็นครู สิ่งแรกเลยที่หนูจะทำเลยคือหนูจะให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบค่ะ ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาถนัด เพื่อที่จะให้เขาได้ดึงศักยภาพ ได้ดึงทักษะที่มีในตัวเขาออกมาใช้ แล้วเราในฐานะที่เป็นครูเราก็ช่วยส่งเสริมในสิ่งที่เขายังขาดตกบกพร่องอยู่ และให้เด็กๆได้ฝึกช่วยเหลือกันค่ะ ให้เด็กๆได้รู้สึกว่าเพื่อนคือ safe zone ที่ดีของเขา ไม่ต้องให้เขาได้รู้สึกว่า เฮ้ย เธอเก่งกว่าฉันหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เก่งเลย ให้เขาได้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็เก่งเหมือนกัน เธอก็เก่งเหมือนกัน แต่แค่เก่งในสิ่งที่มันไม่เหมือนกัน ในสิ่งที่แตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะ ในฐานะที่เราเป็นครูเราก็ช่วยส่งเสริม ช่วยชี้แนะแนวทาง ให้เด็กๆได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็พูดชี้แนะแนวทางในสิ่งที่ถูกต้องให้กับเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่ดูหนูมาจนจบคลิปนี้นะคะ ก็หนูทำเต็มที่มากๆค่ะ หนูทำด้วยความตั้งใจและจริงใจมากๆ ก็หวังว่าพี่ๆทุกๆคนจะเอ็นดู และก็เล็งเห็นถึงความตั้งใจที่หนูได้ทำในคลิปนี้ออกมา แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็หนูอยากจะหวังว่าเราจะได้เจอกันที่ค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 22 นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย